ขึ้นเขาบนน่านนะครับ
สวัสดีครับ
บ้านแฟนอยู่น่าน
พบกับร้านจำหน่ายผ้าคลุมรถนะครับ วันนี้ผมก็จะคลุมเป็นผ้าคลุมรถของ
ก่อนผมก็อยู่
ปาเจโร่ปี
แถว
2016 นะครับ
ปากน้ำครับแต่ทีนี้ไม่เปลี่ยนเบอร์โทร
ปาเจโร่รุ่นนี้มีเสาอากาศนะครับ แต่ว่าเสาอากาศสามารถพับได้ เราก็จะไม่เจาะเสาอากาศนะครับ
ก่อนผมอยู่นาวาร่านะ
ผ้าคลุมรถของเราเป็นผ้าตรงรุ่นนะครับ เราตัดตรงรุ่นให้เลยนะครับ แล้วก็เป็นการตัดใหม่นะครับ เราไม่ได้ตัดสต็อกผ้าไว้ ตัวเนื้อผ้าเขาเรียกว่าผ้าเซนโซลอนนะครับ เป็นผ้าที่มีเส้นใย แล้วก็เคลือบด้วยโพลีเอสเตอร์นะครับ เพื่อป้องกันน้ำนะครับ เป็นผ้ากันน้ำนะครับ กันแสงแดดแสง UV ครับ นะครับ ตัวเนื้อผ้าจะเป็นผ้าชั้นเดียวแบบนี้นะครับ ตัวเนื้อผ้าสามารถดึงได้ครับ ดึงได้กระชากได้นะครับ ผ้ารถปาเจโร่คันนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 5-6 กิโลนะครับ ฉะนั้นเวลาคลุมลมพัดแรง ผ้ามีน้ำหนักครับ ผ้าก็จะไม่ปลิวไปไหนนะครับ ก็ใส่แค่ยางยืดข้างล่างก็พอครับผม หรือบางท่านอาจจะอยากได้เชือกด้านล่างเสริมเราก็ทำให้นะครับ แต่ว่าเราจะคิดตังเพิ่มนะครับ เป็นผ้ากันน้ำแบบนี้นะครับ ตัวเนื้อผ้าผิวผ้าจะมันวาว น้ำจะไม่ค่อยจับนะครับ แล้วก็เวลานก ขี้นก หรือว่าพวกฝุ่นพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถกันได้ดี ขี้นกก็ไม่สามารถซึมผ้าลงถึงเนื้อสีของรถได้นะครับ นะครับ พอคลุมก็จะพอดีสวยงามนะครับ ไม่รัดเกินไป ไม่ตึงเกินไปนะครับ ผ้าคลุมเราตัดตรงรุ่นเลยครับ ปาเจโร่เราขายอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับ ส่งแบบเก็บเงินปลายทาง ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาผ้าคลุมรถเนื้อผ้าดีๆนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผม ขอบคุณครับ
สวมหูดีๆ
แต่ไม่ปลิวไปไหนแล้วนะผ้ามันหนัก